สวสวัสดีค่ะ มินตาสาวลาวกับ <laughs>
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาเฮ็ดหยัง
มื้อนี้มาส่งน้องส่งน้องไป มาสถานีรถไฟ
อืม
มาซื้อตั๋วรถไฟเรียบร้อยแล้วจะเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพ
รถออกจักโมง
รถออกแปดโมงสิบอ่าสิบหกหรือสิบแปดสิบเก้าสิบหกนาทีแปดโมงสิบหกนาทีซื้อปี้ซื้อตั๋วแล้ว
มา ไป ไปฮอดพุ่นสี่โมงแลงเหรอ
ก็ไปฮอดพุ่นก็ช่วงแลง
พอดีเลย
อืมช่วงแลง
มันก็บ่ได้ค่ำอืม ก็บ่ได้ค่ำเดะส่ำนั้นเนาะ
หลังจากที่น้องมาพักเป็นมาจากมื้อ
มาแต่วันที่สิบห้า
สิบห้าสิบห้าฮอดเอ่อห้าหกมื้อหกมื้ออาทิตย์หนึ่งพอดีนะ
หกมื้อ หกมื้อเจ็ดอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ไป
หกมื้อ อ่า <laughs> ก็ดีใจที่น้องมาแวะนะครับที่ที่น้องมาแวะมาพักมาเข้านำมามาเรียนมานำเหมือนกันนะครับ
<laughs> อาทิตย์หนึ่งก็ไปแล้ว
เป็นพี่น้องเป็นพี่น้องเป็น อ่าพี่น้องแท้ๆนั่นแหละนะครับผม ก็ก่อนที่จะเดินทางไปกรุงเทพผมก็เลยเออแวะมาเล่นน้ำเอื้อยว่าซั่น
พ่อใหญ่เหงาแล้วบัดเนี่ย
เหงานะครับบ่ได้มีผู้หยอก
<laughs>
หยอกว่ามันหยอกแบบอันไอ้อิหยังกันนะ
พ่อใหญ่
ไอ้หมาหยอกไก่เด้ <laughs> น้องก็เป็นน้องอยู่เนาะแม่นบ่
<laughs>
เออมาบ่ฮอดอุดรซ้ำเนาะ
เอ๊ะถามไปแตงโมไปแตงโมไปแตงโมฮู้เด้ มาบ่ฮอดอุดรนะ
แต่โมโห อ่ะ
เออ
ขอให้ให้ เดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วก็ได้ อ่าเหตุการณ์เหตุงานที่ดีเจอเจ้านายเจอหยังที่ดีเนาะได้เงินได้คำมาบ้านมาซอง
อืม <laughs>
อ่ามีเงินดีงานดีก็เฮ็ดอยู่โดนๆมันก็ได้เป็นคนเก่าเขา เราไปสมัครใหม่ก็เป็นคนใหม่ไปเรื่อย ไอ้
<laughs> หารถไฟอยู่พี่น้อง
ว่าสิฮอดแปดโมง
มื้อนี้เราจะมาส่งน้องเนาะไปกรุงเทพไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง นี่แหละชีวิตดิ้นรนเราต้องทำมาหากินหาเลี้ยงชีพตัวเองเนาะพี่น้อง
ก็แต่เก่าเนี่ยแต่เก่าเขาเจ้าจะมีอ่ากับเขามีหยังสิไปขายเทิงรถไฟนำ
ตอนนี้รถไฟ
ซุมื้อนี้บ่รู้ว่าจะมีหรือบ่
ยังบ่ทันมาเทื่อรถจะออกแปดโมงแปดโมงสิบหกนาทีพี่น้อง
อ่าไปหาไปหาแนวห้องของก่อนว่าซั่น
หิวข้าวว่าซั่นเดะ
แนวแนวกินเพื่อไว้กว่าแล้วตอนนี้มันเท่าใดนี่
จักโมงแล้วเบิ่งดูตอนนี้
อ่า ตอนนี้มันหกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งเหลืออีกชั่วโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งมันก็เหลืออีกอ่าชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงกว่ามีเวลาไป ไป เดินไปหาว่าจะได้อะไรกิน
ไปหากินข้าวกันเนาะพี่น้อง
กินปิ้งย่างหรือก๋วยเตี๋ยวหรือว่าของของที่มีแถวเนี่ย
แม่น ไปเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพ้อกันคลิปใหม่เจอกันคลิปหน้า
ครับผมอ่ะ
เนาะไปแล้วบ๊ายบา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ย